เป็นนายหน้า TikTok มาพักหนึ่งแล้ว แต่ทำไมทำคลิปแล้วไม่รุ่งสักทีนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่โค้ชบีเจอเลยนะครับ พอเข้าไปดูช่องนะ จะรู้เลยครับว่าที่ไม่รุ่งเพราะทำคลิปแบบไม่มีทิศทางหรือช่องไม่ชัดนั่นเอง ช่องไม่มีตัวตน ไม่รู้ว่าช่องที่กำลังทำอยู่เนี่ยเน้นแนวอะไรกันแน่ครับทำสเปะสปะไปเรื่อยๆนะครับ รีวิวครีมบ้าง แล้วก็เปลี่ยนไปรีวิวของใช้ในบ้านบ้าง แล้วก็เปลี่ยนไปรีวิวเสื้อผ้า เปลี่ยนไปรีวิวรองเท้าแบบนี้แหละครับ ผลเสียมีอย่างน้อยๆสองประการนะครับ ข้อแรกเลยคือช่องมันไม่ชัดครับ มันไม่ทำให้คนติดตามไม่รู้ว่าจะติดตามคุณเนี่ยในเรื่องอะไรครับ และข้อที่สองซึ่งเป็นผลเสียร้ายแรงเลยนะครับ ก็คือมันทำให้ เอ ไอ TikTok นั้นเนี่ยสับสนครับ มันไม่รู้ว่าจะต้องส่งคลิปของคุณเนี่ยให้คนกลุ่มไหนดูคลิปของคุณกันแน่ เพราะคลิปที่แล้วเนี่ยยังพูดถึงเรื่องรองเท้าอยู่เลย มาคลิปนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องสินค้าลดน้ำหนัก หรือมาพูดถึงเรื่องครีมหน้าขาวแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมการทำช่องแบบไม่มีทิศทางนี่แหละครับ จึงทำให้ เอ ไอ TikTok นำส่งคลิปคุณไม่ถูก เพราะทุกๆคลิปที่คุณโพสต์คือการเรียนรู้ของ เอ ไอ TikTok นะครับ ถ้าคุณอยากเป็นนายหน้าแล้วขายของได้ทำคลิปแล้วช่องคุณปัง คลิปคุณปัง คุณต้องให้ เอ ไอ TikTok เรียนรู้คลิปคุณแบบเดิมๆซ้ำๆสม่ำเสมอ เพื่อให้มันรู้ว่าคุณต้องการคนกลุ่มไหนเข้ามาดูคลิปของคุณ มันจะได้ส่งคลิปของคุณไปหาคนกลุ่มนั้นครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามกดหัวใจกด save โพสต์กด repost ให้โค้ชบีด้วยนะครับ เพราะว่าเวลามีคลิปใหม่ๆ มีสอนเทคนิคขายของออนไลน์ใหม่ๆ คุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์